สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ กลับมาพบกับอีเขียวนะครับ แต่ว่าวันนี้อีเขียวเข้มนะครับ จะมาตีบวกอาวุธให้ลูกค้านะครับ ก็ ถ้าท่านใดสนใจที่จะตีบวกอาวุธนะครับ มาข้างห้องตีบวกที่เมืองมอลอกได้นะครับนี่จะเป็นบรรยากาศเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า กับลูกค้าพี่ คนนี้นะครับจะ ได้ตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับ มา โอเค เราจะเริ่มจาก อะไรก่อนดี ลุยเลยแล้วกัน คาถาก่อนแล้วกันคาถา จัดไปหนึ่ง สวยละแต่ต้องกดให้พี่เขาดูด้วยนะครับ เพื่อความโปร่งใส บวก2ไป เยี่ยม ยิงยาว3สวย4สวย หยุดบวก4ไว้ก่อน พักก่อนพักก่อน โอเค ไปเอากระทายอันนึงขึ้นบวก4ก่อน เพราะว่า พี่แกต้องการบวก5มา1สวยงาม ไป2โอ้โหแตกบวก2เชิงไม่ดีละ แป๊บนึงนะพี่ มากาต้าต่อเลยลูกพี่ โอเค กาต้า1กาต้า2เฮ้ยลืมกดให้ดู นี่ครับลูกพี่ครับต่อนะ3กดให้ดูก่อน4โอเคพักก่อน พักก่อนไปเอาคาถาอีกอันหนึ่งให้บวก4ก่อน <laughs> จัดไป1สวย3สวย4สวย โอเคต่อไปลุ้นบวก5กันครับพี่ลุ้นบวก5กัน จัดไป3ชิ้น จัดไปโอ้สวยได้1กาต้าสวยได้2กาต้า ไม่ใช่กาต้ากาทาติดบวก5แจ่มเลยพี่หมดเลย จัดไป3ชิ้นพี่กระทาแตกอันนึง นะครับกระทาแตกบวก2อันนึง จัดไปพี่เอาขึ้นไปเลยครับบวก5เอาโอลิขึ้นไปด้วยครับโอลิเหลือ นี่ครับเชิญ 500,000ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ โอเค โอกาสหน้าเชิญร้านผมนะพี่นะ ต่อเลย โอเค ได้ ต่อก็จัดไป คราวนี้เอาอะไรพี่ อาบาเลส บวก5กับบวก0โอเค พี่เขาจะบวกอะไรบวก7ป่ะ บวก7ป่ะ โอเคบวก7อ๋องี้จะแสดงว่าบวก5อันหนึ่งบวก7อันหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่จริงด้วย โอเค จัดไปพี่ จัดไป มา ลุ้นกันต่อ เอาบวก5ก่อนแล้วกันพี่ บัฟพร้อม รัวเลยไหมรัวเลยไหม <coughs> เดี๋ยวเก็บบวก5ก่อนเดี๋ยวตีผิด <laughs> นะครับ ไป1 2ลืมโชว์ลืมโชว์เดี๋ยวหาผมมิฟของ3มาวะ4มาวะ5สวย โอเค ต่อไปลุ้นบวก7กัน ท่านผู้ชมต่อลุ้นบวก7ให้พี่เขานะครับ มาลุ้นบวก7ให้พี่เขา เอาอันเก่ามาตีบวก7มาเป็นเคลสมาเป็นเคลส ปั๊มบูสักหน่อยนะครับ ชาร์จบูทเรียบร้อย ลุย บวก7โอ้ ประธานโทษพี่ แตกไปหนึ่ง <laughs> เฮ้ยหาวเลย บวก7โอเค เลยนะ อ๋อหมายถึงโอเคอีกอันหนึ่งเอาบวก7เลย แสดงว่าพี่เขาต้องให้โอลิเราเพิ่มอีกอันหนึ่งโอเค จัดไปพี่ อย่ารอช้า มา คราวนี้ได้แน่ ขอท่องคาถาก่อน จัดไปให้หัวใจหนึ่งครั้ง ดึงธนูออกมา ลุย บัฟพร้อม จริงๆ บัฟไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชม <laughs> มายึกยืนยึกยืนนั่งลงนั่งลง ลุกนั่งลุกนั่ง ไป สวย เอายังไม่7ใช่ไหม6ใช่ไหม6 6โอเค อีกทีนึง ขออีกทีเดียว ขออีกทีเดียว บวก7ให้พี่เขาหน่อย ให้พี่เขาหน่อย3 2 1ไป โอเค โอ้ หายใจไม่ทั่วท้อง แจ่มว่ะพี่ จัดไปพี่ อย่างนั้นก็ได้บวก7อัปเดตอันหนึ่งสุดใช่พี่ สุดยอด สุดครับไป โอเค รับไปเลยพี่ชาย โอ้ยผมต้อง 400K ขอบคุณมากครับ พี่ ขอบคุณครับ โอเคครับ ขอบคุณมากมากครับ จัดไปพี่ ช่วยกัน โอกาสหน้า เชิญมาร้านผมใหม่นะครับนะ โอเคครับ สวัสดีครับพี่ ครับ